ตามรายงานล่าสุดครับจากจานลูก้า ดิมาซิโอรายงานออกมาว่าสโมสรเชลซีมีการติดต่อหานาโปลีเพื่อหวังคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับเข้ามาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยพร้อมที่จะเสนอโรเมลู ลูกากูแล้วก็ผู้เล่นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของดีลดังกล่าวนี้นะครับสำหรับดาวเตะทีมชาติไนจีเรียเป็นเป้าหมายของเชลซีมานานพอสมควรนะครับแต่พวกเขาอาจจะต้องมีการแย่งกับเปแอสเชที่อยากได้ศูนย์หน้ารายนี้เข้ามาแทนที่เอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์แต่อย่างไรก็ตามครับดิมาซิโอนักข่าวคนดังเปิดเผยออกมาว่าเชลซีได้ติดต่อกับนาโปลีเป็นครั้งแรกและอาจจะยื่นข้อเสนอระหว่าง 80 จนถึง 90 ล้านยูโรโดยเป็นการเพิ่มเติมนักเตะอย่างลูกากูแล้วก็ดาวรุ่งที่ไม่ระบุชื่อเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงดังกล่าวทางฝั่งของโจวานนี่มันน่าคาดว่าจะเข้ามาเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ของนาโปลีโดยการวางตัวลูกากูไว้เป็นเป้าหมายที่ต้องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้พอดีนะครับมันก็เลยอาจจะเป็นดีลที่คุยกันได้ค่อนข้างง่ายมากเลยตามรายงานจากอาร์ตครับสื่อของฝั่งสเปนมีรายงานออกมาครับว่าเชลซีทีมดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับยานโอบลักผู้รักษาประตูของแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานเพิ่มเติมนะครับระบุออกมาว่าทางแอตมาดริดพร้อมที่จะมีการแยกทางกับผู้รักษาประตูรายนี้โดยที่ทางแอตมาดริดต้องการผู้รักษาประตูที่อายุน้อยกว่ายานโอบลักนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีนั่นเองทางฝั่งของสโมสรอาร์เซนอลครับตามรายงานล่าสุดมีการระบุออกมาครับว่าอาร์เซนอลได้มีการเข้าร่วมวงเพื่อเซ็นสัญญากับทางแซอูกิลาซี่ครับศูนย์หน้าตัวเก่งของสตุตการ์ดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็มีหลายทีมให้ความสนใจโดยที่เชื่อกันว่าค่าธรรมเนียมของแข้งรายนี้อาจจะอยู่ประมาณ 17.5 ล้านยูโรเท่านั้นถือว่าไม่แรงเกินไปแต่อาร์เซนอลต้องแข่งกับนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูที่สนใจมาก่อนหน้านั้นคอร์ทออฟไซด์รายงานออกมากับว่าท็อตแนมสเปอร์พร้อมเปิดศึกนอกสนามกับอาร์เซนอลเพื่อแย่งตัวอามาดูโอนาน่ามิดฟิลด์ตัวเก่งของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานออกมาว่าโอนาน่าได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรทั้งบาเยิร์นมิวนิก นิวคาสเซิล อาร์เซนอลโดยมีการระบุว่าอาร์เซนอลถูกยกให้เป็นทีมตัวเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวมากที่สุดล่าสุดครับรายงานดังกล่าวมีเพิ่มเติมออกมาว่าท็อตแนมสเปอร์พร้อมที่จะร่วมวงแย่งตัวมิดฟิลด์วัย 22 ปีรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็บาร์เซโลนาก็ถูกโยงกับแข้งรายนี้เหมือนกันคาดกันว่าเอเวอร์ตันจะพร้อมปล่อยโอนาน่าออกจากทีมหากพวกเขาได้ในเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวในระดับ 60 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากสื่อของฝั่งอังกฤษแล้วก็ฝั่งอเมริกาใต้มีการระบุออกมาครับว่าบาร์เซโลนา สนใจดึงตัวดาร์วิน นูนเยสศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลมาร่วมทีม ในขณะที่สโมสรหาทางปล่อยโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ บาร์เซโลนาจับตามองนูนเยสแล้วก็สนใจดึงมาร่วมทีม แม้นักเตะจะไม่ได้กดดันว่าจะต้องย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์แต่แหล่งข่าวจากอเมริกาใต้ระบุว่าการย้ายไปเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่จากลีกสเปน ดึงดูดความสนใจของนูนเยสไม่น้อยเช่นกัน โดยก่อนหน้านี้ครับบาร์ซ่าเคยพยายามเซ็นสัญญากับนูนเยสมาแล้ว ตอนที่ค้าแข่งกับอัลเมเรีย แต่ว่าสุดท้ายนักเตะเลือกย้ายไปเบนฟิก้าเมื่อซัมเมอร์ปี 2020 ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2022 ตามรายงานจากอาร์ตครับ เชื่อว่าชาวเฟลิกซ์เตรียมย้ายจากบาร์เซโลนากลับไปแอตเลติโกมาดริดนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยหมดสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่ทีมตราหมียินดีปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในราคาหั่นครึ่งจากเมื่อตอนที่ซื้อมา แต่ด้วยเรื่องของค่าเหนื่อยของทางนักเตะครับ อาจจะทำให้แนวโน้มเรื่องของการย้ายทีมครั้งนี้เป็นไปได้ค่อนข้างยากมากทำให้ตอนนี้เหลือเพียงแค่ไม่กี่สโมสรครับที่สามารถซื้อเฟลิกซ์เข้าไปร่วมทีมได้นะครับ แล้วก็ทีมปลายทางเนี่ยก็ต้องเป็นทีมที่มีความมั่นคงเกี่ยวกับเม็ดเงินอยู่แล้วนะครับ และปัจจุบันเนี่ยมันเหลือเพียงแค่ไม่กี่ทีมครับบิ๊กทีมส่วนใหญ่ก็โดนเรื่องของกฎการเงินเล่นงานกันค่อนข้างเยอะนะครับ บาร์ซ่าที่มีข่าวว่าต้องการเซ็นถาวร ความต้องการก็คืออยากเซ็นแหละ แต่ว่าบาร์ซ่าเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเช่นกัน ตามรายงานจากกาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับ สื่อของอิตาลีรายงานออกมาว่ามีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กำลังจับตามอง แล้วก็แสดงความสนใจดุมฟรีสแต่แบ็คขวาวัย 28 ปีรายนี้ไม่สนใจสโมสรระดับกลาง แล้วก็หวังว่าจะได้เซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ปัจจุบันของอินเตอร์มิลานยังคงเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับดุมฟรีสแทนที่สัญญาณปัจจุบันที่จะมีอายุจนถึงปี 2025 แล้วก็ไม่มีความกดดันใดๆ บีบให้นักเตะต้องย้ายทีมอีกด้วย แต่ถ้าเกิดอินเตอร์มิลานปล่อยให้เรื่องของสัญญาลดน้อยลงไปแบบเรื่อยๆ มันก็จะสุ่มเสี่ยงที่จะเสียดุมฟรีสเนี่ยไปแบบฟรีๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบเร่งเรื่องของการต่อสัญญานะฮะ แต่ถ้าเกิดจะย้ายทีมดูเหมือนว่านักเตะต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับ ตามรายงานจากรูดี้กาเลตินักข่าวคนดังมีการระบุออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้รับข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมเพื่อขอซื้อตัวแอนโทนีแนวรุกชาวบราซิลเลย ทางสโมสรหวังว่าจะถอนทุนจากการขายแอนโทนีหลังจากที่มีการจ่ายไปสูงถึง 86 ล้านปอนด์จากการซื้อมาจากอาแจ็กเมื่อซัมเมอร์ปี 2022 โดยพร้อมเจรจากับทุกทีมที่ติดต่อเข้ามา แต่อย่างไรก็ตามครับกาลติเผยว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการมาถึงสโมสรแมนยูเลยสำหรับการขอซื้อตัวแอนโทนีในขณะที่แมนยูหวังได้เงินมาสมทบเพื่อซื้อตัวไมเคิลโอลิเซ่ในช่วงซัมเมอร์นี้จากคริสตัลพาเลซสกายปอร์ตครับสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานออกมาว่าบาเยิร์นมิวนิกติดต่อมาที่เอเย่นของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมมีการใส่ชื่อกุนซือรายนี้อยู่ในความสนใจที่เตรียมดึงมาเป็นผู้จัดการทีมรายใหม่ในช่วงฤดูกาลหน้า ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการกับตัวของเทนฮากแต่เขาก็รับทราบความสนใจของบาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากให้มันแบบชัดเจนมากกว่านี้ก็ต้องรอการตัดสินใจจากสโมสรแมนยูว่าจะให้เทนฮากไปต่อหรือแยกทางกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ถึงบาเยิร์นเนี่ยจะมีโอกาสได้ตัว